พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ซื้อวันนี้ได้เลยการรถยนต์ตามคนคือจริงๆแล้วไอ้ตัวประกันภัยตัวนี้นะครับมันมาจากตั้งแต่เริ่มคิดว่าเวลาลูกกลับบ้านไปหาพ่อแม่ หรือพ่อแม่ไปขับรถลูกไม่รู้หรอกว่ารถคันนั้นมีประกันหรือไม่ประกันหมดอายุหรือยังไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างจังหวัดไม่มีความคุ้มครองเลยมัน concept มันมาจากตรงนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรามองว่าครอบครัวนี้มีแค่2คนที่ขับรถแต่มีรถอยู่3คันถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำประเภท1คุณต้องการประหยัดเบี้ยคุณทำประเภท3บวกสมมุติแทนที่คุณจะต้องซื้อ3คันคุณซื้อ2คันก็พอมันมาจากตรงนั้นก็เลยมามองว่าแล้วเราจะทำ Product อย่างนี้ได้อย่างไรก็บอกงั้นเราทำประกันตามคนที่ขับขี่ก็คือคุณมีใบขับขี่ใช่ไหมคุณอายุเท่าไหร่ก็ตามรถอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่เบื้องต้นเรากำหนดว่าเป็นรถส่วนบุคคลก็คือรถเก๋งรถกระบะธรรมดาไม่ใช่เป็นรถบรรทุกใหญ่ไม่ใช่รถไฟก็ยังเป็นรถธรรมดาเรามาโฟกัสตรงนี้เพื่อให้มันตามคนจริงๆก็คือตามคนที่ขับขี่รถนั้นๆและเกิดอุบัติเหตุความคุ้มครองเป็นอย่างไรความคุ้มครองคือเราจะคุ้มครองประเภท3ความคุ้มครองประเภท3ก็คือคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกคุ้มครองรถยนต์บุคคลภายนอกเวลาเราขับไปชนแล้วก็ความบาดเจ็บของบุคคลภายนอกอันนั้นประเภท3เราเรียกตามคนประเภท3อีกอันนึงเราเป็นตามคนประเภท3 plus ก็คือคุ้มครองตัวรถที่คุณไปขับด้วยกรมธรรม์มันไม่ต้องระบุเลขเครื่องเลขตัวถังเลขทะเบียนแล้วฉะนั้นคุณจะไปขับคันไหนก็ตามมันจะได้รับความคุ้มครองในรถคันที่คุณขับมันก็คือเป็น3บวกนั่นแหละแต่ว่าแทนที่มันจะต้องไประบุชื่อระบุเลขยี่ห้อรถทะเบียนรถเลขเครื่องเลขตัวถังรถต่อไปนี้เราไม่ต้องเอารายละเอียดเหล่านั้นเลยคุณมีใบขับขี่ใบเดียวคุณสามารถซื้อประกันได้เลยคุณขับที่ไหนในประเทศไทยคันไหนในประเทศไทยได้รับความคุ้มครองหมดความคุ้มครองตอนนี้เราให้คุ้มครองตัวรถที่ขับอยู่ในขณะเกิดเหตุเป็นรถชนรถเท่านั้นในกรณีที่เกิดเหตุคุ้มครอง 100,000 บาทกับ 200,000 บาทเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นที่ 8,500 บาทกับ 10,000 บาทที่ 200,000 ส่วนประเภท3ถ้าไม่ใช่3พันก็คือคุ้มครองประเภท3อย่างเดียวเบี้ยประกันภัยก็คือ 2,890 บาทซื้อวันนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นตัวนี้มันจะเป็น Product ใหม่เลยแล้วก็เป็น Product ที่เราได้รับอนุมัติจากคปภ.เข้า sandbox เนื่องจากมันเปลี่ยนพฤติกรรมมันเปลี่ยนวิธีการทำประกันภัยทั้งหมดเลยในกรณีถ้าเกิดอุบัติเหตุลูกค้าคันนั้นมีประกันหรือไม่ก็ตามในกรณีที่เจ้าของรู้ว่าคันนั้นมีประเภทหนึ่งเขาอาจจะแจ้งบริษัทประเภทหนึ่งก็ได้หรือในกรณีที่ไม่รู้ว่ามีประกันภัยประเภทหนึ่งเขาก็โทรมาหาเราได้ก็คือเรายึดใบขับขี่เป็นหลักในการทำประกันหลังจากวันนี้เป็นต้นไปสำหรับตัวกรมธรรม์ประกันภัยตามคน เรามีความคาดหวังกับ product นี้พอสมควรนะครับมันเนื่องจากมันเปลี่ยนพฤติกรรมในการมันเปลี่ยนวิธีการประกันภัยเรื่องรถยนต์ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นเฟสแรกที่เราออกมา แล้วเราก็จะดูต่อไปว่าในกรณีต่อไปนี้ ในกรณีที่รถหายทำได้ไหมกรณีน้ำท่วมไฟไหม้ทำได้ไหม เรากำลังเตรียมเฟส2อยู่เหมือนกัน ว่าถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณมี 5 คันเท่านั้น เราอาจจะคิดคันละเท่าไหร่ ก็จำนวนใส่เบอร์เลขทะเบียนรถเข้าไปอะไรประมาณนี้ที่เราวางแผนไว้ก็จะเป็น2 plus ผมตั้งเป้าไว้ที่ 5,000 คัน สิ้นปีนี้มันเพิ่งออกเลยนะครับเพิ่งเริ่มขายระบบทุกอย่างเพิ่งเสร็จเมื่อวันที่ 1 เดือน 9 เราก็เลยถือโอกาสนี้ในกลุ่มเป้าหมายจริงๆเนี่ยคือกลุ่มที่ 1 เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปขับรถเมื่อไหร่เพื่อนเมาเราขับ เรารู้ไหมว่ารถที่เราไปขับเนี่ยมีประกันหรือไม่หมดอายุหรือยังความคุ้มครองพอไหมอันที่ 1 อันที่ 2 เวลาคุณซื้อรถมาเนี่ยคุณรู้หรอว่าไอ้ตัวทุนประกันรถเนี่ยมันเพียงพอ อาจจะทำแค่ 70%ก็ได้ 80%ก็ได้ฉะนั้นจะมี gap ในกรณีที่ชนกันแล้วเสียหายทั้งคัน ฉะนั้นของเราเองก็จะเป็นตัวเข้าไปเสริมอีกส่วนหนึ่งว่าคุณจะได้เพิ่มขึ้น ฉะนั้นคุณจะได้ทุกอย่างเลย อีกกลุ่มหนึ่งก็คือในกรณีที่ครอบครัวมีรถหลายคัน คุณขับ2 คนหรือ 3 คนเท่านั้น แล้วคุณไม่เคยให้ใครขับเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้ว่า save เบี้ยคุณได้เยอะมาก เรามองไปในอนาคตเนี่ยครับว่าถ้าเรามีใบขับขี่เรา track เรื่องของอายุคนได้ เราจะรู้เลยว่าคนอายุเท่าไหร่มีความเสี่ยงเท่าไหร่ ฉะนั้นในอนาคต 1 ปีผมมีจำนวนรถที่เพียงพอ ผมอาจจะบอกได้เลยว่าคนที่อายุเกิน 55 ไปเบี้ยถูกมาก ผู้หญิงเบี้ยถูกมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเอาตัวนั้นมาเป็นตัว study อีกตัวหนึ่งในการทำเบี้ยในอนาคต ตอนนี้ฐานข้อมูลเรายังเราหวาผมต้องการให้เกิด awareness ในตลาดก่อนว่ามันมี product ที่ไม่เหมือนชาวบ้านออกมา ก็คือประกันตามคนนี่แหละฐานลูกค้าก็น่าจะเยอะเพียงพอที่จะมากำหนดได้ ผมมองว่าถ้าเรามีสัก 50,000มันจะรู้ทั้งอายุ เรารู้ทั้งเพศ รู้ทั้งอาชีพ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว พอมี 1 บริษัทออกตัวประกัน2บวก3บวกมา เราเริ่มทำคำถามใครจะซื้อทุกคนมาทิศทางแบบนี้กันหมดเลย ผมเลยมองว่าอันนี้เนี่ยต่อไปนี้ถ้าทุกคนมีเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องไปซื้อประกันประเภท 3 แบบระบุชื่อ2บวก3บวกแบบระบุชื่อ เพราะทุกคนมีหมดแล้วผมว่ามันจะตลาดมันจะกว้างขึ้นไปมากเลย พฤติกรรมในการใช้รถก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ saving ผมว่ามันจะมีอยู่แล้วในตัวฉะนั้นอย่างที่เรียนนะครับว่าเราเองเราใช้เวลาในการพัฒนา Product นี้ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คุยกับคปภ.เยอะมากคปภ.ก็เป็นห่วงเรื่องของเคลมด้วยอะไรด้วย แล้วลูกค้าอยู่กลุ่มไหนอะไรอย่างไร เราก็เลยต้องเอาเข้า sandbox เรามองว่าตัว2บวก3บวกเนี่ยอัตราความเสียหายเนี่ยมันยังต่ำกว่าประเภท 1 อยู่ระดับหนึ่งอยู่ประมาณ 5% ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เข้ามาเสริมไอ้ตัว2บวก3บวกอัตราความเสียหายเรายังมองว่ามันก็น่าจะใกล้เคียงกับ2บวก3บวกหรือมากกว่า2บวก3บวกเล็กน้อยฉะนั้นเบี้ยของเรามันเลยไม่ได้ไปเท่ากับ2บวก3บวกตัว2บวก3บวกณวันนี้ของเราอยู่ประมาณสักเกือบ50ต่างกันอยู่ประมาณพันกว่าบาทแพงกว่าพันกว่าบาทเพราะเนื่องจากเราไม่รู้รถคันไหนจะมาใช้เลยคุณขับมาวันนี้จอดปุ๊บคันนี้เสียคุณไปใช้อีกคันหนึ่งได้เลย เรามองอย่างนั้นเนี่ยระบบออนไลน์เราเตรียมอยู่เราน่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้ตัวออนไลน์แต่ว่าช่วงแรกๆด้วย Product มันยากเราก็เลยยังไม่อยากขายออนไลน์ฉะนั้นเราก็เลยให้วิธีการใช้ drop lead เอาคุณต้องการคุณมีความสนใจ drop lead มาแล้วเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ในการสื่อสารให้เข้าใจ Product ให้มากขึ้นอะไรไม่คุ้มครองคือเราเกรงว่าอยู่อย่างเดียวว่าในขณะที่คุณไปขับอยู่เนี่ยหรือคนอื่นเอารถคันนี้ไปขับแล้วรถคันนี้เนี่ยไม่มีประกันเนี่ยมันไม่ได้รับความคุ้มครองนะเพราะว่าคุณไม่ได้ซื้ คือคนขับหมายถึงถ้าคุ้มครองตัวรถเนี่ยคุ้มครอง คือประเภท3อ่ะมันคุ้มครองบุคคลภายนอกอยู่แล้ว คุ้มครองคนขับอยู่แล้วที่เป็น PA รักษาพยาบาลคุ้มครองอยู่แล้ว ประกันตัวผู้ขับขี่คุ้มครองอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็น 3 บวกของเรา3 plus เนี่ยไอตัวตามคนเนี่ยมันคุ้มครองตัวรถที่เราขับด้วยที่ 100,000 กับ 200,000 แต่ต้องเกิดเหตุจากการที่รถชนรถเท่านั้น เบื้องต้นเราไปโฟกัสเฉพาะกลุ่มรถยนต์ส่วนบุคคลเท่านั้น รถเช่ายังไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเราเกรงว่ามันเวียนไปหมดเลยอ่ะคุณซื้ออันเดียวคุณมันมั่วไปหมดเลย รถบริษัทก็ยังไม่ได้ เราเน้นเป็นรถบ้านเป็นหลักก่อน ขอให้มีข้อมูลเพียงพอเราสามารถขยายได้อีกเยอะเลย launch ครั้งใหญ่วันที่ 1 เดือน 10 เราก็จะมีคลิปวิดีโอ มีคนจะมาอธิบาย Product คือวันนี้เนี่ยเราถือโอกาสทำย่อยขึ้นมาเลย
ตัวนี้นี่เรา adapt มาจากบริษัทแม่เราที่ญี่ปุ่นป่ะหรือว่าเราทำเองแต่ในต่างประเทศก็
เราทำเองเลย ยังไม่เคยเห็นมีที่ไหนมี
ยังไม่มี
ผมยังไม่เห็นที่ไหนประเทศไหนมีนะครับตัวนี้นะครับ เราก็น่าจะเป็นบริษัทแรกในเอเชียเลย เอาผลประกอบการ 7 เดือนเรายังดีนะครับ ตัวเรา 7 เดือนเรายังเป็นไปตามแผนอยู่นะครับ ก็เติบโตเป็นไปตามแผน เรามีตัวเลข 7 เดือนอยู่ประมาณ 2,700 กว่าล้าน ใน 2,700 กว่าล้านเนี่ยจะเป็นรถยนต์ประมาณสัก 45%ก็รถยนต์อยู่ประมาณสัก 1,200 กว่าล้าน แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของตัว marine ก็คือขนส่งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เรามีอยู่ประมาณสัก 320 กว่าล้าน แล้วก็มีทรัพย์สินอยู่ประมาณ 320 กว่าล้าน สิ่งที่เราเติบโตดีแล้วเราเป็น direction ของบริษัทเลยก็คือเติบโตตัวประกันเดินทาง 7 เดือนเราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเบี้ยประกันภัย 316 ล้าน ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 200 กว่าล้าน ฉะนั้น 7 เดือนเราได้ 300 กว่าล้านก็ดีใจมากแล้ว ผมมีความคาดหวังว่าสิ้นปีนี้ตัวประกันเดินทางตัวเดียวเราน่าจะไปถึง 500 ล้านเศษๆถ้าเราได้ถึง 500 ล้านเศษๆเท่ากับเราโตคูณ 2 ฉะนั้นเรามีความมุ่งหวังว่าในปี 2 ปีนี้ผมต้องการขึ้นเป็นพันล้านให้ได้เฉพาะประกันเดินทางแล้วเราต้องเป็นผู้นำประกันเดินทางให้ได้ ตัวประกันเดินทางน่าจะเป็นเรื่องของ service มากกว่า ก็การซื้อขายคล่องเรามี partner เยอะแยะไปหมดสามารถซื้อได้ทุก channel เลย แล้วตัว Product มันก็ค่อนข้างจะ flexible อ่ะมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นคู่ค้าคนไหนอยากทำอะไรเราก็ทำได้ แล้วก็ออนไลน์เยอะมาก API กับคู่ค้า มันต้องมี Product ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน เราชอบทำอะไรที่มันไม่ค่อยเป็นไปตามตลาด จริง ๆ มี Product แล้วได้รับอนุมัติแล้ว เพียงว่าเรื่องระบบยังทำไม่ทัน ด้วย TA มันต้องขายออนไลน์เป็นหลัก เพราะมาพิมพ์มันไม่คุ้มแค่ทำระบบขายเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ใหม่ทั้งหมดเราลงไปอีกประมาณเกือบ20 ล้าน เราทำมันระยะหนึ่งนะครับ เราทำมา 3 4 5 ปี จาก 5 ปีที่แล้ว 6 ปีที่แล้วเรามีเบี้ยอยู่ 30 ล้าน วันนั้นเราก็บอกโอเค direction ของบริษัทจุดมุ่งหมายของบริษัทคืออะไร เรามาทางนี้ดีกว่าไหม แล้วเราก็ชอบทำออนไลน์อยู่แล้ว ก็เลยบอกโอเค อันนี้เป็น Product ที่เราปักหมุดเลยว่าต้องขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้ฉะนั้นในปี 19 เราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเรามาตกอันดับก็คือในปี 22 เนื่องจากเราไม่ขายตัว inbound โควิดเราขายเล็กน้อย เราไม่ได้ขายมาก มันก็เลยทำให้ตกอันดับ เรายกเลิกรับประกันรถยนต์กลุ่มหนึ่งไปก็ 400 ล้าน มันฉุดแล้วเราก็นโยบายบริษัทก็เลยไม่อยากทำก็เลยโตน้อย แต่เราก็ห่างจากปีที่แล้วเล็กน้อยเราห่างจากปีที่แล้วไม่กี่ล้าน ปีนี้เราตั้งไว้ 4,500 กว่าล้าน เกือบ 4,600 คือเราอยากขึ้น 5,000เลยโดยถามส่วนตัวนะครับ มันจะได้ขึ้นมาเป็นอยู่บริษัทอันดับระดับสูงขึ้นไปเลย